มาแล้วครับ แนวทางนอยลาววันนี้นะครับ จัดไปครับวันนี้ แนวทางนอยลาว วันที่ 20 มีนา 2567 ไปกลับบนล่าง ทำตามสูตรนะครับ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังค์ใช้เยอะๆ จัดไปครับ